กินข้าวตัวนี้ก็เลยไปท้ากับเสียเนี่ย
เออ
เสียกินข้าวก็เลยโอ้ย เสียว่าซั่น
เออ
มึงสิกินกูได้อีหลีติ
เออ
อืม
โอ้ยก็เอ้ยซ้ำมื้อนี้ครับกลับมาเดียวว่าน่ะ
เออ
อืมเออ
เออว่าบ่ต้องก็ดีก็ได้มามาแข่งกันก่อน
เออ
เออ
มื้อนี้ใครมาโคมเต้นโคมในบ่เนี่ยเอาเอา
อา
อืม
เนี่ยคลองนี่ก็เรื่องเนี่ยเอา
เออ
อืม
เต้นโคมในบ่น้ำเรื่องเนี่ย
เต้นเต้นขวมคลองขวมห้วย
อ่า
ว่าเรื่องว่าในบ่
กว้างกว้างๆไงเด้
อา
โอ้ยเบิ่งก่อนโอ้ยบ่ไปซาซะมันจะบ่ซาดอกสู้
เออ
อืม
วู้ขอเสียงภาษาเนี่ยเอาเอาเอากับมึงเก่งกับเก่งบ่
อา
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ลงไก่ไปออกกุ้งปลา ตานี้เต็งไก่ไว้เต็มประดา เจ้ามือเปิดฝาไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าน้ำตาของฉันเนืองนองฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ เงินยืมจำนองที่หน้าเอาไว้ ชาตินี้คงไม่ได้ไทย ชะไหนไก่จึงไม่มา ข่าวเขาว่าไก่มีทุ่มใหญ่ หวังร่ำรวยกับไก่ สุขใจมั่งมีเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามเจ้ามือเปิดฝา หัวใจฉันแทบบ้า ไก่ลากุ้งมาประหารไก่จ๋า แม้นว่าตานี้ผิดหวังตาหน้าขอลองอีกครั้งขอตังค่ารถกลับบ้าน ตานี้ขอไก่ขึ้นมาเต็มจานสามดอกเถอะนะนงคลานสงสารฉันเถิดไก่จ๋า ร้องไห้ พี่ได้แต่ร้องไห้ โอ้น้องไก่ ใหญ่เจ้าทำเช่นนี้ พี่รักเจ้า ทุ่มให้หมดทั้งชีวี ไก่ไม่มี ออกน้ำเต้า กุ้งป่า โธ่ไก่จ๋า ข่าวเขาว่าไก่มีทุ่มใหญ่ หวังร่ำรวยกับไก่สุขใจมั่งมีเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามเจ้ามือเปิดฝา หัวใจฉันแทบบ้าไก่ลากุ้งมาประหารไก่จ๋า แม้นว่าตานี้ผิดหวังตาหน้าขอลองอีกครั้ง ขอตังค่ารถกลับบ้าน ตานี้ขอไก่ขึ้นมาเต็มจานสามดอกเถอะนะนงคลานสงสารฉันเถิดไก่จ๋า ตีบาลีตีงับ
ไก่ไก่ไก่จ๋ากันนั่นว่าน่ะ
ไก่จ๋า
อันนี้ก็ไก่ไก่จ๋าคือกัน
ไก่จ๋า
เออ มันได้เป็นเป็ดจ๋าผมนะ มันไก่อีหลีมันคือเพียงเขาใช่ไหมเว้ย มันไก่อัน
เรียกไก่จ๋าของแท้
บักกอกลอกตัวนี้
ไก่จ๋าไก่ไก่จ๋าไม่ชันไหม
ไก่บักกอกลอกตัวนี้
อัน จุดประสงค์ คือความม่วนความซื่นอย่างเดียวพี่น้อง บ่ได้ส่งเสริม
บ่บ่บ่มีหยังมากมาย
บ่ได้มีหยังแอบแฝง
แล้วอันอันมือก็หายไปแล้ว
ขออนุญาตบาดคำครูบาอาจารย์นำเจ้าของผลงานเพลงผู้เพิ่นประพันธ์เพลงไว้เพลงไก่จ๋าของ อาจารย์ปิยะตระกูลราช
เพิ่นเพิ่น
แล้วก็ผลงานเพลงนี้เป็นเพลงของอาจารย์สายันสัญญา
ปิยะกุราชเพิ่นก็จากโลกไปแล้วแม่นติ
ครับผม
เลยตวนซานโอ้
อ่าเทิงผู้แต่งเทิงผู้ร้องอ่า
รูป
ไปนำกันแล้ว
รูปรอ
นะครับขอแสดงความเสียใจนำกับครอบครัวฮะ
รูปรอโอ้
ผู้เรียนแบบท่านไป
ผู้เลียนแบบบ้านไป
ว่าเป้าว่าเป้า
บ่ฟ้าวเนาะ
ปิยะตะกุราชนี่ เกิดพร้อมพ่อเนี่ย
โอ้ปานนั้นสิ
เกิดพร้อม
อืม
อีพอเนี่ย
อืม
อีหลีเนี่ย
อืมแต่ว่าคนละเดือนนะ
ก็เลยก็ละปี
แต่พอต่อเดียวกัน
ก็เลยเดี๋ยวก็ละปี
คนละปีอีกด้วย
ก็ละปีมัน
โอ้ยดอกกันดีว่าเพิ่นเกิดพร้อมเจ้าของเนาะครับว่าซั่น
เกิดเกิดในประเทศไทยเดี๋ยวพร้อมกัน
เอาสวัสดีพี่น้องก่อน
เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวพร้อมลูกๆเด้อ
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ไม่เลิกครับ
อาจารย์ชัยศิลป์นางหูทงคำให้พ่อพี่พ่อน้องมือนี้ในรายการ
มุมเมามว
มุมเมามว
น
น ทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมแฟนใหม่เข้ามากก็กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อแฟนเก่าก็ให้แนวแน่นครับอย่าลืมเยี่ยมชมโฆษณาให้เพิ่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
อ่า
กับเพลงว่าหันเป็นเพลงแปลง อ่าแปลงออกมาจากผลงานเพลงไก่จ๋าของอาจารย์สายันสัญญาขออนุญาตครูบาอาจารย์เด้อเอามาแปลงเพื่อความสนุกสนานแปลงเพื่อส่งเสริมให้อ่าเพลงนี้ยังคงความอมตะต่อไปครับ
แม่เออมันไอเดีย อืม ไก่ ไก่นี่ชื่อว่าปริศนาวงศ์ศิริติ
อ่า
อืม
คันความความที่เพิ่นเว้ามาก็ว่าจั่งซั้นล่ะพ่อเพิ่นอ่าเพิ่นแต่งเพลงนี้ให้อ่าแม่ไก่ปริศนาวงศ์ศิริโดยเฉพาะว่าซั่นว่ามันแม่นอีหลีบ่ฮึ
ปริศนาวงศ์ศิรินี่
จักสิแม่นบ่แม่นเด้เพิ่นว่ามาว่าจั่งซั้น
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อืม
คนบ้านโนนฆ้องเลย
โอ้เราอิโอ้เราเราบ่งามเด้คุณแม่ไก่ปริศนาวงศ์ศิริ
อืม
โนนฆ้องเฮาใกล้ๆนี่เออ
อีหลีติพ่อ
ของทางหน้าแม่ก็พอโลด
ผม ผมฮะอีหลีเนี่ย
อืมอันนี้ลูกผู้ใหญ่บ้านคนนี้
คนละคนละปริศนา
ไก่ปริศนาเนี่ยแม่น
เออลูกผู้ใหญ่บ้านไปถามว่าหยัง
อืม
<laughs> อุ้ยผมก็ว่าอยู่
คนละปริศนา
คนละปริศนา
อ่าครับ
ยังว่าซื้อปริศนากันไหม
สิ
<coughs>
ผมเคยไปร่วมงานกับอ่าเล่าหลายหลายเทื่ออยู่คุณแม่ไก่ปริศนาพ้อกันหลายรอบอยู่
อืม
สาวสกล
แต่ก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าอั่นอ่าเพิ่นอยู่บ้านใด
ครับสาวงามเมืองสกลครับอยู่สกลนคร
บ่ได้ถามกันจักเทื่อ มีแต่ไปร่วมงานนำกันแล้วก็
อืมแม่นแม่น
อ่านั่นซื่อ
แต่ว่าผู้มีศิลป
แต่เราผู้งามผู้งามเท่าซุมื้อนี้เดะ
ครับงามงาม
ศิลปะการแสดงนี่
ครับ
พอมักหลายคนอยู่เนี่ยคนอีสานบ้านเฮาหลายนะจังบัดนี้ละแก่นก็งามแต่กี้งามแม่แต่เนี่ย้
โอ นะคุณแม่บานเย็นนี่
โอ้ยอันแกวิพันธ์ก็งามเด้
ยังงามเท่าซุมื้อนี้ ครับผม
ถ้าวันเย็นว่าเป็นรุ่นพร้อม
งามตัวเนี่ย ไผ
วันเย็นละแกน
ว่าก็เขาเป็นน้องกี่ปีนึง
อืมครับ
ครับกับคุณแม่บานเย็นก็พาไปผมมันติดต่อประสานงานพาพาคุณแม่ไปคอนเสิร์ตอ่า
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเฮาหลายรอบอยู่ประเทศอ่าสปป.ลาวโอ้คนออนซอนคนมักเลาฟ้อนงามเนาะออนซอนหลาย
ครับ อืม ผ่อนงามผ่อนงาม อยู่ต้องก่อน
นะครับผมอยู่ต้องตอน
ผ่อนผู้เบา
ครับ
ครับ
ก็ยังผู้งามอยู่คือเก่า
แล้วที่
เนี่ย
ซุมื้อนี้ก็สุขภาพแข็งแรงตอนเนาะคุณแม่เนาะให้สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณแม่บานเย็น
แล้วเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วเด้อ
คุณแม่บานเย็นน่ะบ่
ในแห่งชาติ
โอ
หลายปีแล้วดิ
แล้วเด้อ้
ครับผมครับผมครับผม
หลายปีแล้ว
ศิลปินแห่งชาติแล้วเด้อ
ครับครับครับ
หลายปีแล้วครับหลายปี
ยังแต่พอใส่พันได้
อืมใกล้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 สิได้ไปพอ
คือว่า คือว่าสิได้อยู่
ขอเนี่ยขอเนี่ย
คือว่าสิคือว่าสิได้อยู่
คิดว่าสิได้อยู่แม่นบ่
คิดว่าเนี่ย
คิดว่า
เอาไปเลยตน
เพิ่นรู้ตัวเนี่ย
อืม
เอ้าคันเว้าเว้าเว้าถึงใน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 ความรู้สึกของลูกศิษย์ลูกหาเนาะสมควรได้
เออ
ครับคุณพ่อซุปเปอร์ยาวสมควรได้ศิลปินแห่งชาติในด้านสาขาตลกเด้
ว่าเอาเอาแต เอาแตมรดกก็พอแล้ว
ครับแต่ว่าตอนนี้
แต่
รางวัล
ตอนนี้ได้ครับศิลปินชาติสาขาตลกมรดกอีสานได้แล้ว
รางวัลนั่นนั่น ได้หลายรางวัลแล้วรางวัล
อืม
สีหราชทองคำก็ได้แล้ว
ครับ
บัตรประกาศกิตติคุณก็ได้แล้ว
เออ
อืม
เหลือแต่ศิลปินแห่งชาติยังบ่ทันได้
โอ้ได้ยากกว่านี้
ครับครับผม
ครับ
นี่มันต้องมันต้องบาดีหมดทั่วประเทศจังได้ศิลปินแห่ง
อืม
แม่น
ชาติเด้
ครับผม
แล้วก็มีคนผลักดัน
อ่า
มีผลงาน
ว้าย
ครับ
เอาก่อน
แต่สำหรับลูกศิษย์ลูกหานี่คือสมควรได้
เสนอผลงานไป ครับ
ก็
แล้ว
เสนอผลงานไปครับ
บ่บ่ได้ว่าดอกมันมันก็อยู่กับบุญญาบารมีแนวหมู่นี่
อ่า ครับ
อืมแม่นครับแม่น
คันบุญญาบารมีบ่ถึงก็จังได๋ก็บ่ได้แต่พ่อก็เลยว่าโอ้ยบุญวาสนาบ่มีดอกบ่ได้ว่าวันจังจังซั่นจังนี้บ่มี
ครับ
อืม
แต่ว่าอยู่คนบุญเฮาหลายก็ได้ซั่นล่ะ
ครับ
ครับผมเอาแล้วแต่บุญเนาะครับว่าซั่นเนาะแต่ว่าก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อนะครับซอยเชียร์คุณพ่อซุปเปอร์ยาวแหน่
อืมเออบุญโอ้ยบุญตัว
ครับ
เนาะนะครับผมเพื่อมีบุญมีวาสนานำเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
อ้าว ฮอดไสก่อนมื้อนั้น
ฮอดไสก็ฮอดว่านี่แหล้วอันอ่าลงไก่ไปออกกุ้งปลา
อืม อืม
<laughs>
พอสิเว้าเรื่องกบเขียดให้ฟัง
อืม
เลี้ยงกบเลี้ยงเขียด
กบเขียดเขานี่เขาปากเป็นเบิดเนี่ย
อืม
แต่กี้อะ
อืม
ได้แก่
เออ
อืม
ให้ว่าสมัยแต่กี้นี่อ่าสิงสาราสัตว์เป็นกบเป็นเขียดเว้าเว้าเป็นปากเป็น
อืม ครับ
อืมบ้านนี่
อืม
อ่า
อึ่งอึ่งนี่ กับขีนข้าง
อืม
อืม
ขีนข้างนี่รถเหยียบดีดี
มุ้ยเต้นไปนำหนทางเพิ่นเต้นช้าเนาะ
ปีเรียบทราบราบทราบอยู่ว่า
เพิ่นเต้นช้าเนาะ
เอ๊ะมันว่าเอ๊ะอึงคือบ่เหยียบมันตัวมันมอนบ่เขาเลยเลย
อืม อืมเออ
เออเขียนคากว่าติ
อืม
แต่ว่าเลยไปถามคุณอึงเหมือนกันนะอ่าคุณอึงครับคุณอึงครับ
อ่า
อ่าคุณคือบ่ถึงรถเหยียบคือพวกกับผมครับ
เออ
อืม
มันไปนั่นสิแต่ครับคนขีนขากครับผมเบิ่งตามันตัว
เออ
อืม
หันมันตามมาผมเมียบกลางปั๊บเลยเด้
อืมเออ
เออ
มันก็บ่เหยียบผมแม่นบ่ล่ะ
อืม
คุณบ่เบิ่งตารถเด้ต้นทุกยามคุณเบิ่งตารถได้แม่เต้นขมทางเบิ่งตารถได้แม่
เอออึ้งแน่แน่
เออ
เออเออเดี๋ยวต้องยุบกลางแม่พะนั่น
วิธีเออ เออ
เออจังซั่นผมจะเฮ็ดตามคุณ
อืม
อืม
คุณอื่นครับ
เออ
ผมลาแล้วครับ
เออ
อืม
มามาเห็นแต่รถเตะในที่เรียมามามาผลเมียบไว้เมียบกลางเลย
อ่า
รถสามล้อมาบัด
มันรถใหญ่
สามล้อ
กลางมาเลยนะเพื่อน
เอ๊ะ
รอนะ รอนะ
ล้อหลังเดียว
เมบกลางอะ
ล้อหน้าเรียบแล้ว
รอนาเลยเมบกลางนี่เมบกลางนี่
เรียบกลาง
รอนาดิ
โอ้ คุณอึ้ง ตัวแล้วแหละ
เริ่มต้นเสียแล้ว
เพิ่นบอกเป็นรถยนต์นะรถยนต์มันได้บ่ได้อยู่มันได้อยู่รถยนต์นะ
เอาตัวแล้วแหละ แอะ
ปีเล็บเส้น
เปเล่มเสีย
ลิ้นแลบลิ้น
ขา ขาตีไปแล้ว
แลบลิ้นขนาด
ลีนขาลาดออกมา
เริ่มต้น
เรียกว่าอึ้งตัว
อืม
บ้านนี้กินข้าวตัวนี้ก็เลย ไปตากับเสียเนี่ย
อ่า
เสียกินข้าวก็โอ้ย เสียว่าซั่น
เออ
มึงสิกินกูได้อีหลีติ
เออ
อืม
โอ้ยก็เอ้ยซ้ำมื้อนี้ครับกลับไปเดียวว่าน่ะ
เออ
อืมเออ
เออว่าบ่ต้องก็ดีก็ได้มาแข่งกันก่อน
อ่า
อ่า
มื้อนี้ใครมาโคมเต้นโคมในบ่เนี่ยเอาเอา
อ่า
อืม
เนี่ยคลองนี่ก็เรื่องเนี่ยเอา
เออ
อืม
เต้นโคมในบ่เนาะมึงเรื่องเนี่ย
เต้นเต้นความคล่องความห่วย
อ่า
ว่าเรื่องว่าในบ่
กว้าง
อ่า
กว้างไงเด้
โอ้ยเบิ่งก่อนโอ้ยบ่ไปซาซะมันจะบ่ซาดอกสู้
เออเออ
อืม
วู้ขอเสียงภาษาเนี่ยเอาเอาเอากับมึงเก่งกับเก่งบ่
อ่า
กูก็สิแข่งแล้วเว้ย
เออ
คานกูเต้นคนทางนั้นบักเสียนะมึงต้องเว้ยเอาหัวไปกูซี่ตัวเด้อ
เออเขียนคากว่า
อ่า
เออกูสิได้กินหมด
บุ
อืม้
ยคุยไงอ่ะเออ
อืมอืม
<laughs>
โอ้ยบักขี้กันข้างโอ้ยบักบ่มีขน
บักมีแต่ยาง
เออบ่มีตายา คุยหาแม่
ไอ้เนี่ยตะไอ้เนี่ยตะอึงตัวมึงเลยดิ
โอ้ยใครตัวอื่นตัวมึงตัว คุยจะไล่ตายแม่มันมึงอ่ะให้เขาตัวได้ก็ดอกก็เดียว
เออ เออ
ให้ตัวเขาไปเหยียบสันหลังภาพซี่ภาพหา
อืม
เออ
อันนั้นบ่ต้องพูดถึงบ่เรื่องความห้องนี่ก่อนไป
เออ
มึงสิความสั้นกูบ่ติ
มันความเรื่องกลัว
มึงสิเต้นความได้คือกูว่าติ
เอา
เออ
ตั้งท่าเนี่ยเอา
เออ
อืม
คนละฟังเนี่ยเอาคุยคุยนับเด้อ
อ่า เออ
หนึ่ง สอง
อืม
สามขาบหางเสียปั๊บเป็น
อืม อ่า
พุ่นเอากินขาบ
เสือกระโดดอ่ะเสือโดดด้วยกัน
โอ้
เออโดดโดดโคมไว้พุ่น
โอ้เพราะว่าเนี่ยเสียยามมันสิโดดนี่มันเกียงหาง
เออมันแกงหางแกงหยังมันนี่
เออ ปิ้วเลยติ
เออคาบหางเลย
เออ
พุ่นอ่ะ ซิบไปเดี๋ยวพุ่นขี้ข้างตกเบ้มพุ่นอ่ะ
ไปก้อนไปก้อนเสือเลย
ไปก้อนเสือพุ่น
อ่ะ
ไปถือขอนซะแล้ว
เออเออ
ปากแตกไป โอ้
ปากแตก
เอ๊ะแต่บ่ตายบ่ตาย
รถ รถไปแล้วเนาะมาคอยเสียต้มยังเนาะปอม
บ่ พอได้อยู่
มาพอเสียตัวกูเนาะบ่ปลอมมันเลย เสียกระโดดไว้เดี๋ยวว่านี่
เออ
เห็นมันคิดข้างพุ่น
เออ
ปากแดงใจไว้อยู่ฟังพุ่น มึงมาแม่มางามได้
เสียเงือดไหล
เสียว่า
เสียเงือดเลย
โอ้ยกูว่าน้อยเขี้ยวหมากถามมึงอีพี่ละเว้ย
มาโดนอะไรเนี่ย
กูมานั่งเขี้ยวหมากถามมึงนี่แหละ
เสียยอมมาปากแตก
บ่บ่บ้าปากแตกเนี่ย
อย่าเสียป้อม
เสียพ่อ เอ้บักข้านี่ มึงมึงขนได้อีหลีเว้ย เสียว่า
มากกว่ากูอีกมากกว่ากูอีกดิ
เอ๊หางกูคือมีขนเนาะ
กินกากัน
บ่ ขนออกจากปากขึ้นข้าง มันข้ามหางเขานะ เอ๊หางเขามองนี่คือไม่มีขนไปไปเนี่ยเนาะ มันของยังนอง เสียว่า
เสียลงใจ
สงสัย
มันมันมันก็สีหางกูดิ
มันมันคืออันหางหางกูคือมีคนไปไปเนี่ยเนาะ เป็นจะมีแนวคาบเนี่ยเว้ย บักขี้โง่ มึงแพ้กูแล้ว เอามางัว
ปันกินได้ ขี่คุยเลยปันกินได้
บ่ กูเสียมันฉี่เดี๋ยวกูสิบส้นฉี่มันพะนะ
ยังไงคือพอมากูว่าถ่ายอยู่นี่กูเชี่ยวมาคาจะว่าพ่อยังหรอวะ
แต่ปากแตก
ปากแตก
ปากถึงควัน
อย่าอย่าเสียความดิ
อย่าเสียว่า
เจ็บพ่อตาย
เสียเสียสงสัยดิ
เจ็บแปรตาย
เอ๊ะปลายหางกูคือมันมีขนเนาะ เป็นที่มีแนวของ เสียเปรียบกูเลยโอ้ยเจ็บปากเนี่ยปอดมึงเลย